บทที่ห้าสิบหกชายชราผู้ลึกลับ ชอหุ่นปิวเพียงงอนิ้วข้างขวาแต่กับนิ้วหัวแม่มือแล้วดีดออกพลังดัชนีแหวกฟ้าอากาศแพ้แป๊ะเสงครางหนักๆในลำคอมีสั้นปลิวกระเด็นขึ้นสู่ท้องฟ้างามมือฉีกขาดโลหิตไหลซึมมันสำนึกทราบว่าไม่ใช่คู่มือฝ่ายตรงข้ามพลันสะกิดเท้าถดถอยหมายหลบหนีออกจากดงไม้ชอหุ่นปิวหัวเราะฮาฮายืนมือขวาปราดออกตะปบคว้าปกเสื้อฝ่ายตรงข้ามไว้แนบแน่นจากนั้นรั้งร่างฝ่ายตรงข้ามขึ้นทุ่มเวียงลงมาในเสียงดังโครมแผลแปะเชงล้มฟุบกับพื้นตลอดทั้งร่างอ่อนระทวยดุจสำลีกลุ่มหนึ่งชอหุ่นปิวยิ้มพลางกล่าวว่าบัดนี้ถึงวาระท่านตอบคำถามมาท่านคิดใคร่ตายหรือต้องการมีชีวิตสืบต่อแผลแปะเสงร้องโพล่งว่าท่านเป็นใครไฉนมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมปานนี้เมื่อครูข้าพเจ้าบอกท่านแล้วว่าข้าพเจ้าเป็นเพียงชนชั้นต่ำต้อยในหมู่บ้านเมคาเราไม่เชื่อถือชอหุ่นปิวกล่าวว่าเอาเถอะท่านยังไม่ได้ตอบคำถามข้าพเจ้าท่านคิดใคร่ตายหรือต้องการมีชีวิตสืบต่อแพ้แปะเสงกล่าวว่าท่านคิดใคร่ทราบอันใดผู้ใดใช้ท่านรุดมาดาบไร้เทียมทานเสียงใต้ลงชอหุ่นปิวกล่าวว่ามันใช้ท่านทำเรื่องราวใดแพ้แปะเสงกล่าวว่ามันสั่งข้าพเจ้าลอบสังเกตความเคลื่อนไหวของคนในหมู่บ้านเมคาเมื่อครูเราเห็นท่านออกจากหมู่บ้านจึงคิดคร่ากลุ่มท่านสอบถามรายละเอียดมิคาดดูพลาดคิดไปชอหุ่นปิวกล่าวว่าท่านสังกัดนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์เป็นเวลานานเท่าใดหามีไม่เมื่อครู่เรากล่าวโป้ปดเราหาได้สังกัดนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างไรชอหุ่นปิวก้มกายลงหยิบฉวยมีดสั้นฝ่ายตรงข้ามขึ้นวาดทวงท่าไม้ซัดใส่แผลแปะสิง กล่าวว่าดูถ้าท่านคิดใคร่ตายแพ้แปะเซ็งขดกายเป็นก้อนกลมร่ำร้องอย่างหวาดหวั่นขวัญเสีย เราไม่ได้สังกัดนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์จริงๆชอหุนปิวกล่าวว่าอย่างนั้นไฉนทราบนามนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์เป็นดาบไร้เทียมทานท่านบอกว่า มันเข้าสังกัดนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์แล้วสอบถามพวกเราว่ายินยอมติดสอยห้อยตามมันหรือไม่พวกเราจึงรับปากคอยตามชอหุนปิวกล่าวว่ามันบ่งบอกหรือไม่ว่าที่ตั้งนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใดหามีไม่ชอหุนปิวพลันจอมีดสั้นใส่คอหอยฝ่ายตรงข้ามกล่าวว่าไม่ได้บ่งบอกจริงๆหรือแผลไปสิงขดกายอย่างไม่คิดชีวิตกล่าวว่าเป็นความจริงชอหุนปิวดูจากสภาพการรู้สึกฝ่ายตรงข้ามไม่ได้กล่าวโป้ปดจึงหันเหหัวเรื่องว่า คนของนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ที่ชุมนุมอยู่ในสำนักฝึกสอนวิชาบูตอนนี้มีทั้งสิ้นกี่คนมีทั้งสิ้นสี่คนเจ้าตั๊กแตนเล่าเมื่อวานหาได้พบผ่านมันมิทราบไปที่ใดชอหุนเปียวรั้งมีดสั้นคืนกลับกล่าวว่าเห็นแก่ท่านมีรู้ความจะอภัยละเว้นท่านสักคราใส่หัวไปแผลแปะสิงลิงโลดยิงตะเกียกตะกายลุกขึ้นวิ่งตะเบิงออกจากดงไม้อย่างลนลานชอหุนเปียวมองตามกำลังฝ่ายตรงข้ามจนลับตาจึงทุ่มเทท่าร่างโลดแล่นสู่บรรพตถึงสัวครึ่งชั่วยามให้หลังบรรลุถึงที่หมาย ถึงสัวเป็นบรรพตที่มีธารน้ำร้อนเลื่องชื่อผู้ใดอาบสามารถบำบัดอาการป่วยไข้จากถึงสัวถึงธารน้ำร้อนยังต้องเร่งรุดระยะทางหลายสิบลี้ เนื่องเพราะทางภูเขาคดเคี้ยวกันดารผู้ท่องเที่ยวจึงไม่มากนักชอหุนเปียวซื้อเสบียงกรังจากเชิงเขา จากนั้นเข้าเขตเทือกเขาเร่งรุดครึ่งค่อนวันจึงบรรลุถึงธารน้ำร้อนเห็นลำน้ำไหลหลั่งลงจากเบื้องสูงดุจสายรัดสีขาว ทอดคดเคี้ยวตัดผ่านภูเขาลงมาควันร้อนระอุตลบอบอวนกลิ่นกำมะถันกระจายคละคลุ้ง นี่เป็นเวลาหลังเที่ยงในเทือกเขาปราศจากร่องรอยผู้คนชอหุนเปียวล้วงเสบียงกรังออกกัดกินเล็กน้อย จากนั้นทรุดกายนั่งลงบนก้อนหินข้างธารน้ำร้อน และเห็นกระแสน้ำทยอยกระแทกกระทันใส่แก่งหินบังเกิดเป็นสำเนียงฉาดฉานคล้ายดนตรีธรรมชาติบรรเลงขับกล่อมคลี่คลายความอัดอั้นกลัดกลุ้มยามนั้นตอนบนของธารน้ำร้อนบังเกิดเสียงเพลงดังมาว่าปล่อยกายปล่อยใจสำราญรมไม่คำนึงถึงสรรพสิ่งมีมุ่งหวังชื่อเสียงเกียรติภูมิไม่อาวรณ์แผ่พลันล้ำค่า ไม่เพ้อฝันซับสลิงคานไม่ตำหนิกระท่อมสมซ่อสัมพันธ์คู่กับฟ้าดินเป็นอินทรีย์ไร้นิวรณ์ เสียงเพลงทุ้มหนักกังวานคล้ายเปล่งจากชายชราชอหุ่นปิวฉุกใจคิดขึ้นคิดมิถึงบรรพตแห่งนี้กลับมียอดคนซ่อนกายสมควรรุดไปพบผ่านสักคราพอได้คิดยืดกายขึ้นสาวเท้าถ่วนน้ำขึ้นไปเดินเหินประมาณร้อยเก้าเห็นใต้ธารน้ำตกมีชายชราผมเผ้าหนวดเคราล้วนขาวโพลนผู้หนึ่งแช่อยู่ในธารน้ำร้อนวักน้ำชำระกายโดยท่วงท่าสบายอารมณ์ ชายชราเข้าหน้าเมตตากรุณา พอพบเห็นชอหุ่นปิวกลับปราศจากแววตื่นเต้นสงสัยกวักมือกล่าวว่าน้องเราลงมาอาบน้ำสักคราชอหุ่นปิวรับคำว่าตกลง พลางเปลื้องอาภรณ์กระโดดสู่ธารน้ำร้อนดังตูมใหญ่โอ้รู้สึกคล้ายกระโดดลงมาในกระทะน้ำมันตลอดทั้งร่างแสบร้อนถึงกับมือไม้สั่นเป็นพลวันมุดปราดขึ้นจากผิวน้ำแวกว่ายถึงริมฝั่งเริ่มร้องว่าสวรรค์ของเราร้อนยิ่งนักตนเข้าใจว่าธารน้ำนี้เพียงอบอุ่นพอสบายมีค่ากลับร้อนยิ่งชั่วพริบตาถูกลวกจนผิวกายแดงระเรื่อชายชราปรบมือกล่าวว่าฮ่าฮ่าวิเศษแท้ชอหุ่นเปียวหัวโร่มีออกร้องไห้ไม่ได้กล่าวว่าท่านผู้เฒ่าไฉนไม่รู้สึกร้อนบ้างชายชรายิ้มพลางกล่าวว่าจิตใจพอสงบย่อมเย็นชื่นช่ำชอหุ่นเปียวค่อยๆยื่นมือไปในธารน้ำร้อนรู้สึกร้อนยิ่งรีบหดมือกลับกล่าวว่ายังคงร้อนยิ่งนักเจ้ากวักน้ำชโลมร่างกายก่อนจากนั้นค่อยๆลงมาก็มีรู้สึกร้อนเองชอหุ่นเปียวปฏิบัติตามวักน้ำพรมร่างกายก่อนชั่วครู่ให้หลังสามารถปรับปรุงร่างกายคุ้นเคยกับธารน้ำร้อนจึงยื่นเท้าก้าวลงน้ำชายชรากล่าวว่าไม่รู้สึกร้อนแล้วกระมังสามารถกล้ำกลืนฝืนทนได้ชายชรากล่าวว่าน้ำร้อนทานน้ำร้อนนี้สามารถบำบัดอาการป่วยไข้หากอาบเป็นประจำจะมีอายุขัยยืนยาวชอหุ่นเปียวประสานมือกล่าวว่าขอบังอาจถามท่านผู้เฒ่ามีนามสูงส่งว่าอะไรชายชราสายหน้ากล่าวว่าเราไร้ชื่อแสงอ๋อท่านผู้เฒ่าคงเป็นยอดคนเหนือโลกีชายชรากล่าวว่าเราก็มิใช่ยอดคนเหนือโลกีในใต้หล้าหามีบุคคลอยู่เหนือโลกีไม่ชอหุ่นปิวกล่าวว่าอย่างนั้นท่านผู้เฒ่ามาจากที่ใด เรามาจากเมคาวารีชอหุนปิวกล่าวว่าไฉนเรียกว่าเมคาวารีหรือชายชราชี้มือไปบนท้องฟ้าจากนั้นชี้ลงมายังธารน้ำร้อนกล่าวว่า หมายถึงเมฆาบนท้องฟ้า วารีบนพสุธาชอหุนปิวยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่ากล่าวคือปล่อยใจร่องรอยดุจปุยเมฆปล่อยกระแสจิตใจไหลเอื่อยอิงเช่นสายน้ำถูกต้องปุยเมฆและวารีกระจัดกระจายไร้หลักแหล่งขอถามท่านมีนิวาสถานในที่ใด ชายชรากล่าวว่ายามเมื่อเมฆสลายคลายจันทราจะลอยเด่นกลางเวหาที่ใดซึ่งแสงจันทร์สาดส่องถึงล้วนเป็นบ้านของเราชอหุนปิวประสานมือกลางสายน้ำกล่าวว่าผู้โซนับเป็นยอดคน ถืออุเบกขาผู้เยาว์ขอคารวะด้วยความเคารพ ฮ่าฮ่าถอยคารมเจ้าเหนือสามัญมีค่าประสานมือร่ำไปออกจากคร่ำครือบ้างชอหุนปิวฝืนแย้มยิ้มกล่าวว่าคนหากไร้มารยาท เชกเช่นมิได้สวมใส่เสื้อผ้าท่านผู้เฒ่าเห็นว่าผู้คนไม่สวมเสื้อผ้าได้หรือไม่ชายชรากล่าวว่าตอนนี้เจ้ามิใช่เปลือยเปล่าไร้อภรณ์หรือชอหุนปิวอับจนปัญญาได้แต่หันเหวหัวเรื่องว่าที่นี้ไม่มีผู้คนย่างกรายมากระมังเจ้ากริ่งเกรงอันใดหรือชอหุนปิวกล่าวว่าย่อมกิ่งเกรงผู้คนย่างกลายมาหากเป็นบุรุษเพศยังไม่เป็นไรหากแม้นเป็นอิสตรีคงกลากระวนยิ่งชายชราหัวเราะพลางกล่าวว่าวางใจเถิดที่นี้ไม่มีอิสตรีย่างกรายมาก่อนชอหุนปิวหวนนึกถึงการมาของตนครานี้เพราะเพื่อรอคอยเกียกกกลังหากแม่นางพลันปรากฏกายพบเห็นตนเปลือยเปล่ายังไม่ใช่กระดากระเดืองยิ่งต้องร้องโพล่งว่าผู้เยาว์ยังคงขึ้นไปจะประเสริฐกว่าเราบอกแล้วว่าไม่มีอิสตรีกลายมาเจ้าอาบน้ำชำระกายอย่างสบายใจเถอะชอหุนปิวกล่าวว่าขอบอกตามความสัตย์ผู้เยาว์รุดมาครานี้เพราะเพื่อรอคอยอิสตรีนางหนึ่งชายชรางงงันวูบกล่าวว่าเจ้านัดพบกับอิสตรีในที่นี้หรือถูกแล้วนางมีความสัมพันธ์ใดกับเจ้าชอหุนปิวกล่าวว่าเป็นสหายสนิทกันชายชรากล่าวว่าพวกเจ้านัดพบกันที่นี้เพื่อพร่ำโปรดบอกรักหรือชอหุนปิวกล่าวว่าหาใช่ไหมนางสามารถหลุดมาหรือไม่ยังไม่อาจระบุมั่นเรื่องนี้ยืดยาวยิ่งยังคงจะได้บ่งบอก ชายชราเพ่งตามองชอหุ่นปิวกล่าวว่าเจ้ามีพลังการฝึกปรือมิต่ำสามเราอาจคาดคะเนออกว่าเจ้าเป็นใครชอหุ่นปิวสถานใจวูบกล่าวว่าข้าพเจ้าพลังการฝึกปรือมิต่ำสามหรือชายชรากล่าวว่าฐานน้ำร้อนสายนี้ร้อนยิ่งบุรุษหนุ่มทั่วไปไม่สามารถแช่อยู่ได้เนิ่นนานปานนี้ดังนั้นเราทราบว่าเจ้าเป็นศิษย์สังกัดอาจารย์เลิศล้ำชอหุ่นปิวกล่าวว่าที่แท้ผู้โสเป็นสหายร่วมแนวเดียวกันผู้เยาว์เสียคารวะแล้วชายชราหัวเราะพลางกล่าวว่ายินยอมให้เราคาดคะเนว่าเจ้าเป็นใครหรือไม่ชอหุ่นปิวกล่าวว่าผู้โสลองคาดเดาดูเราจะคาดคะเนเพียงคราเดียว หากแม้นพลาดผิดก็มีคาดเดาสืบต่อเจ้าแซ่ชอกระมังชอหุ่นปิวใจสะท้านหวั่นไหวโพล่งว่าผู้อาวุโสที่แท้เป็นใครชายชรากล่าวว่าหากแม้เจ้ามีศัตรูเรารับรองไม่ใช่ศัตรูของเจ้าเจ้าพึงพอใจต่อคำตอบเยี่ยงนี้หรือไม่ชอหุ่นปิวตื่นเต้นสงสัยยิ่งกล่าวว่าผู้อาวุโสทราบได้อย่างไรว่าผู้เยาว์แซ่ชอชายชรากล่าวว่าหากเจ้าแซ่ชอจริงคงเป็นดาบลมกรดชอหุ่นปิวชอหุ่นปิวกล่าวว่าผู้เยาว์คือชอหุ่นปิวจริง ผู้อาวุโสสันนิษฐานทราบได้อย่างไรชายชรากล่าวว่าประการแรกคำนวณจากพลังการฝึกปรือของเจ้าเจ้าอายุยังเยาว์กลับมีพื้นฐานพลังภายในถึงระดับนี้ย่อมเป็นยอดฝีมือรุ่นเยาว์แห่งยุคประการที่สองสังเกตจากดาบที่เจ้าสะพายติดตัว ยุทธจักรปัจจุบัน ผู้มีเพลงดาบเลื่องลือมีแต่สำนักของจอมดาบงมงายแปลีหวดดังนั้นเราคาดคะเนว่าเจ้าคือดาบลมกรดชอหุ่นปิวชอหุ่นปิวกล่าวว่าผู้โสคงเคยได้ยินนามผู้เยาว์มาก่อนถูกต้องเราแม้ไม่ข้องแวะยุ่งเกี่ยวกับบุญคุณความแค้นในยุทธจักรแม้นักท่องเที่ยวในวงบุลิมรับทราบชื่อฉายาของชนชั้นยอดฝีมือมาชอหุ่นปิวกล่าวว่าชอหุ่นปิวชอหุ่นปิวที่ผู้อาวุโสเคยได้ยินขี่เร็วอัปลักษณ์เยี่ยงผู้เยาว์หรือชายชรากล่าวว่าเมื่อครู่เจ้าอัปลักษณ์ยิ่งตอนนี้กลับแปรเปลี่ยนไป จบบทที่ห้าสิบหก